ผมอีกแล้วนะครับตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมากรีดยาง ให้ดูเหมือนเคยนะครับ แต่กรีดยางนี่คือการกรีดยางเทคนิค ให้ออกเยอะที่สุดนะครับ กรีดให้ออกได้น้ำยางเยอะที่สุดนะครับ ก็มาดู วิธีการกรีดนะครับ ว่ากรีดยังไงให้มันได้น้ำยางเยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 1ครับ ผมลงงานตี 1นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ากรีดลักษณะไหนให้น้ำยางได้น้ำยางเต็มที่นะครับ ให้น้ำยางออกได้เต็มที่ที่สุดนะครับ ก็มาดูนะครับ เทคนิคการกรีดยางให้ได้ น้ำยางเต็มที่นะครับ คือให้น้ำยางไหลสุดท่อนะครับ ให้น้ำยางมันไหลออกมาจนสุดท่อนะครับ ก็คือ ออกตั้งแต่หัวจนท้ายแล้วก็ออก ให้สุดท่อนะครับ ก็คือ การเบียด พยายามเบียดให้ถึงใกล้แก่นไม้ที่สุดนะครับ พยายามเบียดให้ใกล้แก่นไม้ที่สุด แล้วก็ให้พยายามกิน ให้พุงของมีดตรงนี้นะครับ กินเนื้อเยื่อเก่าด้วยนะครับ แล้ว มันจะออกเยอะกว่าเก่านะครับ นี่ครับ ผมจะบอกวิธีนะครับ นี่ครับ ให้มันกินเนื้อเยื่อเก่าของมันด้วยนะครับ เนื้อเยื่อเก่าของมันเนี่ยมันจะงอกขึ้นทุกวันครับ ให้ปาดไปเลยนะครับ ปาดไปเลยนะครับ มาดูต้นนี้ต้นครับ ขออนุญาตตั้งกล้องครับ การจับมีดนะครับ ถ้าเราจะให้มันถึงเบียดให้ถึงเนื้อเยื่อที่สุดนะครับ เราต้องจับมีดให้สั้นที่สุดนะครับ สั้นที่สุดแล้วก็ กรีดดูนะครับ สั้นที่สุดแล้วก็พยายามซอยให้มันถี่ๆนะครับ ซอยให้ถี่ขึ้นนะครับ ปาดเนื้อเยื่อเก่าแล้วครับ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ปาดไปเลยนะครับ ปาดเนื้อเยื่อเก่า ให้เบียดเข้าไปที่สุด กดเข้าไปให้ที่สุดแล้วก็เบียดปาดเนื้อเยื่อเก่าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตต้นนะครับ เจาะไปเลยครับ กินเนื้อไม้เก่าไปด้วยครับ เอาพุงมีดกินเนื้อไม้เก่าไปด้วยครับ นี่ครับ คล้ายๆว่าน้ำลงน้ำเลี้ยงออกมาหมดเลยครับ กินเนื้อไม้เก่าไปด้วยเลยนะครับ พยายามเบียดให้ถึงให้ใกล้แก่นไม้ที่สุดนะครับ แล้วน้ำยางจะไหลออกเต็มที่จะได้น้ำยางเยอะนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับ จับมีดให้สั้นลง กินเนื้อไม้เก่าไปเลยครับ เบียดแล้วก็กินเนื้อไม้เก่าไปด้วยนะครับ เบียด พยายามเบียดให้ใกล้แก่นไม้ที่สุดนะครับ นี่ครับผมกินเนื้อไม้เก่า อันนี้ไม่ได้ เบียดแล้วเอาพุงมีดนะครับ กินเนื้อไม้เก่า ซอยให้ถี่ขึ้น ดูการไหลของน้ำยางนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ตอนนี้ผมก็กรีดยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดซับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ